โรเซ่ต่อสัญญา YG เจนนี่ จีซู ลิซ่า ปฏิเสธ แต่อาจอยู่ต่อ แบล็คพิงค์ มีเพียงโรเซ่ไปต่อสัญญาค่ายเพลง YG Entertainment เจนนี่ จีซู ลิซ่า ปฏิเสธ ลุ้นรับข้อเสนอ แยกค่ายไม่แยกวง อาจไปต่อในนาม แบล็คพิงค์ YG Entertainment ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่แห่งวงการเกาหลี ชี้แจงข่าวลือเกี่ยวกับการต่อสัญญาของสี่สาวแบล็คพิงค์ ลิซ่า โรเซ่ เจนนี่ จีซู ทุกอย่างอยู่ในระหว่างการเจรจาหลังมีกระแสมากมายเกี่ยวกับข้อเสนอพันล้านจากรอบโลก ล่าสุดสื่อรายงานมีเพียงโรเซ่แบล็คพิงค์ไปต่อสัญญากับค่าย YG สำหรับเจนนี่ ลิซ่า และจีซู ปฏิเสธการต่อสัญญาและตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการเจรจา ซึ่งมีการวิเคราะห์ว่า YG อาจใช้กลยุทธ์แยกค่ายแต่ไม่แยกวง ทุกคนสามารถทำกิจกรรมในฐานะศิลปินวงเกิร์ลกรุ๊ปแบล็คพิงค์ดังเดิมอย่างน้อย 6 เดือนต่อปี เชื่อว่าบลิงค์หลายคนคงทราบกันดีว่าจีซูอยากจะหันมาทุ่มเทให้กับผลงานการแสดง ส่วนทางด้านของเจนนี่ ก่อนหน้านี้ได้ปรากฏตัวในผลงานการแสดงระดับฮอลลีวูดอย่าง The Idol และอาจจะปรากฏตัวในผลงานการแสดงอีกหรือเปล่า ในส่วนของลิซ่านั้นก็ได้รับความสนใจจากทางวงการเพลงทั่วโลก และมีศิลปินมากมายอยากจะร่วมงานกับเธอ ซึ่งเธออาจจะหันโฟกัสผลงานเดี่ยวและโรเซ่นั้นเพิ่งโผล่ภาพออกมาจากสตูดิโอทำเพลงเดี่ยวกับ Taylor Swift จนหลายคนต่างลุ้นผลร่วมงานกันนั่นเอง ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าโรเซ่ต่อสัญญากับค่าย YG ต่อ ก็ลุ้นต่อนะคะว่าสาวเจนนี่ จีซู และลิซ่าจะอยู่กับข้อเสนอแยกค่ายไม่แยกวง อยู่ต่อในนามแบล็คพิงค์หรือไม่ รอติดตามชมยาวๆได้เลย แต่มั่นใจค่ะว่าสาวกบลิงค์จะต้องยิ้มได้ ถ้าทั้งสี่สาวยังอยู่ในนามแบล็คพิงค์ต่อไปนั่นเองค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า